เดิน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  เดิน เดิน โย ยังอยู่กับการซื้อดอกกุหลาบ แต่ดันไปเจอแมลงสาบ อยู่ตรงข้างร้านขายกล้วยฉาบ ข้างๆร้านมีดอกกุหลาบ จะไปซื้อตั้งใจจะไปซื้อกุหลาบ แต่ดันไปเจอแมลงสาบใครขายอยู่ตรงร้านกล้วยฉาบแมลงสาบอยู่ตรงร้านกล้วยฉาบเว้ยไม่ใช่กุหลาบกุหลาบกุหลาบ จะไปซื้อดอกกุหลาบมีแมงสาบ มีแมงสาบอยู่ตรงร้านกล้วยฉาบ ข้างๆร้านมีแมลงสาบให้เราจะเดินไปซื้อดอกกุหลาบ แต่ดันเดินไปเจอแมลงสาบ เดินไปเดินไปก็ตะขาบ โอ้มีทั้งตะขาบและแมลงสาบ โย เย่ เย่ เดิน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  เดิน เดิน